ถ้าเป็นดินเหนียวเราก็อาจจะใส่พวกอินทรีย์วัตถุหรือตัวช่วยลงไปเยอะหน่อย แต่ถ้าเป็นดินร่วนอยู่แล้วก็ใส่น้อยหน่อยได้ครับ มันไม่จำเป็นต้อง 100% หรือเป๊ะตามที่สอนไป ท่านสิ่งที่สมควรคำนึงถึงก็คือ ใส่แล้วระบายน้ำดี ระบายอากาศดีเท่านั้นเป็นพอครับ คำว่าโครงสร้างดินก็คือใช้วิธีกะประมาณเอานะครับ เวลาที่เราผสมส่วนต่างๆลงไปแล้วเราทดสอบโดยการลดน้ำดู ถ้าน้ำสามารถซึมได้ ก็โอเคครับ วันที่จะใส่อะไรลงไปบ้าง ก็ขึ้นอยู่กับเราหาอะไรได้ ฉะนั้นเนี่ยอัตราส่วนเนี่ยเราไม่ต้องถึงกับไปชั่งไปตวงขนาดนั้นนะครับ สังเกตดูจากการปลูกแล้วถ้ามันไม่โตเราก็มาแก้ไขให้มันดีครับ